กันต์ กันตถาวรเล่าเหตุการณ์ไฟดับ เรื่องปัญหาไฟฟ้าดับต้องยกให้กับพิธีกรหนุ่มหล่ออย่างคุณกันต์ กันตถาวร เนื่องจากก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้โพสต์ข้อความอัดอั้นตันใจมาตลอด ห้าถึงหก ปี เพราะไฟที่บ้านดับบ่อยมากๆ จนเครื่องใช้ไฟฟ้าพังแทบหมด และล่าสุดวันนี้ ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าหกสี่ หนุ่มกันก็ได้ออกมาไลฟ์สดถึงปัญหาไฟดับอีกแล้ว อาจจะเพราะฝนตกหนัก ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าช่วงนี้ค่อนข้างเพลียมากๆ เพราะต้องคอยดูแลลูกสลับกับภรรยาสาวคุณพลอยนั่นเอง โดยเจ้าตัวก็ได้เล่าว่าสาวพลอยมาเรียกตอนประมาณหกโมงให้ไปถามที่ป้อมยามให้หน่อยเพราะไฟมันดับ หลังจากที่เจ้าตัวไปถามป้อมยามก็ได้ความว่าฝนตกหนักทำให้เกิดฟ้าผ่า การไฟฟ้ากำลังซ่อมอยู่ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ซึ่งไฟดับมาสองชั่วโมงแล้ว ด้านหนุ่มกันก็เผยว่าขอใช้คำว่าโอ้โหเลยทีเดียวเชียว โดยให้แปลความหมายเอาเอง ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าเข้าใจได้ว่าฝนตกหนัก แต่ไฟดับมันก็เกิดขึ้นอีกแล้วไม่เข้าใจเหมือนกัน จากนั้นในด้านของภรรยาสาวคุณแม่พลอยก็เผยอีกว่าเจ้าตัวเป็นห่วงลูกชายน้องพร้อม เพราะเจ้าตัวเพิ่งจะคลอดลูกชายออกมาอายุยังไม่ถึงเดือน อีกทั้งยังมีนมที่เจ้าตัวได้ปั๊มเก็บไว้ แช่ไว้ในตู้เย็น กลัวว่านมจะเสียและไม่ได้คุณภาพนั่นเอง โดยภายหลังทางด้านของหนุ่มกันก็เผยว่าเจ้าตัวได้ใช้งบประมาณส่วนตัวในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อเก็บพลังงานไว้ใช้ในบ้าน ถ้าเกิดเหตุการณ์ไฟดับอีก งานนี้แฟนคลับก็พากันชื่นชมความอบอุ่นของหนุ่มกัน แถมยังให้กำลังใจหนุ่มกันเป็นจำนวนมากอีกด้วย